สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำพานไหว้ครูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ใบตองเป็นอุปกรณ์ในการทำพานค่ะ เราก็นำใบตองมาพับให้เป็นลักษณะของกลีบผกาเลยนะคะ เราจะใช้กลีบผกาทั้งหมด2กลีบค่ะ จากนั้นนำมาซ้อนกันนะคะ แล้วก็พับเป็นลักษณะของกลีบเล็บครุฑอีกทีหนึ่งค่ะ จะได้เป็นลักษณะกลีบซ้อนกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บเลยค่ะ เราก็จะได้วัสดุในการทำพานไหว้ครูแล้วค่ะ หลังจากที่เราเย็บใบตองตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำมาติดที่ขอบพานเลยค่ะ โดยการยึดด้วยตะปูเข็มนะคะ เราจะติดให้รอบพานเลยค่ะ สำหรับพานนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง พานลูกนี้ 6 นิ้วค่ะ การติดขอบพานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำโอเอซิส ที่ตัดเป็นวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วนะคะ มาวางทับกลีบใบตองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ยึดด้วยไม้ลูกชิ้นค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาพับใบตองนะคะ ให้เป็นลักษณะ ความยาวที่เราจะนำมาโอบกับ ก้อนโอเอซิสนะคะ เราก็จะต้องต่อใบตองก่อนนะคะ ให้ความกว้างอยู่ที่นิ้วครึ่งค่ะ แล้วเราก็มาวัดระยะที่ก้อนโอเอซิสนะคะ ให้ได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็นำใบตองนะคะ มาพับให้เป็นลักษณะเหมือนลายเปียค่ะ พับขวา แล้วก็เราก็พับซ้ายทับไปเลยค่ะ เราจะพับซ้อนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนเกินเราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ พับซ้อนนะคะ ห่างกันประมาณ 1 เซนติเมตรค่ะ สำหรับขั้นตอนในการพับนะคะ แป้งก็จะตัดระยะไปเลยนะคะ เพื่อให้คลิปของเราจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ เราก็พับให้สุดใบตองที่เราวัดไว้เลยนะคะ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาโอบที่ก้อนโอเอซิสเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ยึดให้ติดกันค่ะ เราก็ปั้นทรงนะคะ ให้เขาเป็นวงกลมนะคะ โดยการจัดทรงให้ได้ระยะที่สวยงามนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ นำธูปเทียนที่เราเตรียมไว้นะคะ มาปักตรงกลาง จุดที่ จนศูนย์กลางของก้อนโอเอซิสเลยค่ะ กะให้อยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็เป็นการตกแต่งดอกไม้แล้วค่ะ สำหรับดอกไม้ที่ใช้ก็คือดอกมัมสีขาวนะคะ เราจะปัก ดอกมัมสีขาว ให้เต็มในรอบวงกลมเลยค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งดอกมัมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้เป็นดอกสร้อยทองค่ะ เราจะนำดอกสร้อยทองนะคะ มาปักตรงที่รอบๆธูปเลยค่ะ หลังจากที่เราปักดอกสร้อยทองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งที่ขอบพาน ตรงระหว่างช่องของ กลีบใบตองนะคะ โดยการใช้ดอกรัก ตกแต่งไปตามช่องว่างเลยค่ะ ตกแต่งให้รอบพานเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับพานไหว้ครู โทนสีเขียวขาว สำหรับพานไหว้ครูแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ฝากกดติดตามช่องแป้ง108 idea ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ